สวัสดีลูกเพจทุกท่านและผู้ติดตามทุกคนนะครับ วันนี้จะมาสรุปผลการแข่งฟุตบอลประจำค่ำคืนวันที่ 22 มกราคมนะครับ ว่ามีคู่ไหนและลีกไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้าง แล้วมาเริ่มต้นกันที่ ผลฟุตบอลเอสเตอร์ดิวิซีของเนเธอร์แลนด์เดอะกราฟสครับเอาชนะ PSV ยุวชนไป 4-2 โรดา JC เอาชนะ FC ไอเฟนไป 3-0 VV เฟนโลเอาชนะเดนฮาร์ไป 2-1 เอแซอักมายุวชนเอาชนะดอทเดสไป 5-1 และอาแจกอัมสเตอร์ดัมยุวชนนะครับพ่ายกับด้านโคนิงเก้นไป 0-1 ผลฟุตบอล ซูเปอร์ลีกของตุรกีเคเซริสเปอร์พ่ายกับด้านอิสตันบูลสเปอร์ไป 0-1 ผลฟุตบอลเอเชียนคัพ กาตาร์เอาชนะจีนไป 1-0 และทาจิกิสถานเอาชนะเลบานอนไป 2-1 ผลฟุตบอลเซกุนด้าลีกาของสเปน เลกาเนสเอาชนะปูกอสไป 2-0 ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษไบรตันเสมอวูฟแฮมตันไป 0-0 สรุปตารางคะแนนในส่วนของพรีเมียร์ลีกอังกฤษ อันดับ 1 ลิเวอร์พูล 21 นัด 48 แต้ม 2 แมนเชสเตอร์ซิตี้ 20 นัด 43 แต้ม 3 อาร์เซนอล 21 นัด 43 แต้ม 4 แอสตันวิลล่า 21 นัด 43 แต้ม 5 ท็อตแนมฮอตสเปอร์ 21 นัด 40 แต้ม 6 เวสต์แฮมยูไนเต็ด 21 นัด 35 แต้ม 7 ไบรตัน 21 นัด 32 แต้ม 8 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 21 นัด 32 แต้ม 9 เชลซี 21 นัด 31 แต้ม 10 นิวคาสเซิล 21 นัด 29 แต้ม 11 วูฟแฮมตัน 21 นัด 29 แต้ม 12 บอร์นมัธ 20 นัด 25 แต้ม 13 ฟูแล่ม 21 นัด 24 แต้ม 14 เบรนท์ฟอร์ด 20 นัด 22 แต้ม 15 คริสตัลพาเลซ 21 นัด 21 แต้ม 16 นอตติงแฮมฟอเรสต์ 21 นัด 20 แต้ม 17 เอเวอร์ตัน 21 นัด 17 แต้ม 18 ลูตันทาวน์ 20 นัด 16 แต้ม 19 เบิร์นลี่ 21 นัด 12 แต้ม และอันดับที่ 20 เชฟฟิลด์ยูไนเต็ด 21 นัด 10 แต้ม ผลฟุตบอลอิตาเลียนซูเปอร์คัพรอบชิงชนะเลิศ นาโปลีพ่ายกับทางด้านอินเตอร์มิลานไป 0-1 ทำให้ทางด้านอินเตอร์มิลานนั้นคว้าแชมป์ในรายการนี้ไปครองนะครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษ เลสเตอร์ซิตี้เสมอกับทางด้านอิปสวิชทาวน์ไป 1-1 ผลฟุตบอลลาลิก้าของสเปน กรานาดาพ่ายกับทางด้านแอตเลติโกมาดริดไป 0-1 สรุปตารางคะแนนในส่วนของลาลิก้าสเปน อันดับ 1 คิโรนา 21 นัด 52 แต้ม 2 เรอัลมาดริด 20 นัด 51 แต้ม 3 บาร์เซโลนา 20 นัด 44 แต้ม 4 แอตเลติโกมาดริด 20 นัด 41 แต้ม 5 แอตเลติกบิลเบา 21 นัด 41 แต้ม 6 เรอัลโซซิดัด 21 นัด 35 แต้ม 7 บาเลนเซีย 21 นัด 32 แต้ม 8 ลาพามัส 21 นัด 31 แต้ม 9 เรอัลเบติส 21 นัด 31 แต้ม 10 เคตาเฟ่ 20 นัด 26 แต้ม 11 โอซาซูน่า 20 นัด 25 แต้ม 12 อาราเบส 21 นัด 23 แต้ม 13 ราโยบายกาโน่ 20 นัด 23 แต้ม 14 บียาร์เรอัล 21 นัด 20 แต้ม 15 มายอร์กา 21 นัด 20 แต้ม 16 เซลตาบิโก้ 21 นัด 17 แต้ม 17 เซบีย่า 21 นัด 16 แต้ม 18 คาดิซ 21 นัด 15 แต้ม 19 กรานาดา 21 นัด 11 แต้ม และอันดับที่ 20 อัลเมเรีย 21 นัด 6 แต้ม ปิดท้ายกันด้วยผลฟุตบอลแอฟริกันคัพออฟเนชั่น อิคอรอกินีนะครับ เอาชนะไอวอรี่โคสต์ไป 4-0 กินีบีซาวพ่ายกับทางด้านไนจีเรียไป 0-1 หมู่เกาะแคปเวิร์ดเสมอทางด้านอียิปต์ไป 2-2 และโมซัมบิกนะครับเสมอกันหน้าไป 2-2 โอเคนะครับผมนี่เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ